การตรวจคัดกรองเท้าในผู้เป็นเบาหวาน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจเท้าทั่วทั้งเท้า หลังเท้า ฝ่าเท้า ส้นเท้า และซอกนิ้วเท้าว่ามีแผล มีส้นเท้าแตก ผิวแห้งแตก มีสะเก็ดเป็นแผ่น เกิดขึ้นหรือไม่ ขั้นตอนที่ สอง ตรวจผิวหนังทั่วทั้งเท้า สีผิว ซีดคล้ำ แกงแกรน อุณหภูมิ การหลุดร่วมของขน หนังแข็ง callus หรือตาปลา corn การอักเสบติดเชื้อ รวมทั้งเชื้อรา ขั้นตอนที่ สาม ตรวจเล็บ เล็บขบ เล็บงุ้ม ดูร่องรอยวิธีการตัดเล็บว่าถูกต้องหรือไม่ ขั้นตอนที่ สี่ ตรวจลักษณะการผิดรูป deformity hammer toes นิ้วรูปค้อน claw toe นิ้วเท้าจิก นิ้วจิกงอ bunion หรือ hallux valgus นิ้วหัวแม่เท้าเอียงผิดรูป Charcot foot ขั้นตอนที่ ห้า ตรวจประเมินระบบประสาทส่วนปลายที่เท้า A Motor Nerve Function Motor Intrinsic Muscle ทดสอบโดยให้ผู้ป่วยกางนิ้ว หุบนิ้วให้ดู ผู้ป่วยมักจะบ่นว่า รองเท้าชอบหลุดจากเท้า พยายามจิกนิ้วกับรองเท้า ส่งผลให้เกิด claw toes ตามมา และเกิดแผลกดทับตรงจุดที่ปลายนิ้วจิกลง E A N S Function ตรวจประสาทอัตโนมัติ ควบคุมเกี่ยวกับการหลั่งเหงื่อ การหดขยายตัวของหลอดเลือดเสียไป ผิวหนังแห้ง มีเหงื่อออกน้อย และผิวหนังแตกได้ง่าย ผิวแข็ง แห้ง แตก จากต่อมเหงื่อต่อมไขมันไม่ทำงาน C อาการปลายประสาทเท้าเสื่อม ส่วนมากไม่มีอาการทำให้สูญเสียความรู้สึกเจ็บปวด หรือความรู้สึกร้อน เย็น ตรวจได้โดยใช้ monofilament สิบ กรัม วิธีทดสอบการรับความรู้สึกด้วย monofilament สิบ กรัม ทำการตรวจในห้องที่มีความเงียบและสงบ ให้ผู้ป่วยนั่งหรือนอนในท่าที่สบายและวางเท้าบนที่วางเท้าที่มั่นคง มีแผ่นรองเท้าที่ค่อนข้างนุ่ม อธิบายขั้นตอนและกระบวนการตรวจให้ผู้ป่วยเข้าใจก่อนทำการตรวจ ใช้ปลายของ monofilament แตะและกดบริเวณฝ่ามือ หรือท้องแขนของผู้ป่วยในลักษณะงอตัวเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า วินาที เพื่อให้ผู้ป่วยรับทราบและเข้าใจถึงความรู้สึกที่กำลังจะทำการตรวจ เมื่อจะเริ่มตรวจให้ผู้ป่วยหลับตา จับด้ามอุปกรณ์ให้เส้นเอ็นตั้งฉาก เก้าสิบ องศา กับผิวหนังจุดที่จะตรวจ กดใช้ monofilament ลงจนเส้นเอ็นโค้งเป็นรูปตัว C C shape กดค้างไว้นาน หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า วินาที แล้วจึงเอา monofilament ออก จากนั้นให้ผู้ป่วยบอกว่ามี monofilament มาแตะหรือไม่ ในการตรวจแต่ละตำแหน่งให้ทำการตรวจ สาม ครั้ง โดยเป็นการตรวจจริง สอง ครั้ง และตรวจหลอกหนึ่งครั้ง ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับที่เหมือนกันในการตรวจแต่ละตำแหน่ง ถ้าผู้ป่วยสามารถตอบการรับความรู้สึกได้ถูกต้องสองในสามครั้ง ของการตรวจแต่ละตำแหน่ง แปลผลว่าเท้าของผู้ป่วยยังมี protective sense อยู่ ถ้าผู้ป่วยสามารถตอบการรับความรู้สึกได้ถูกต้องเพียงหนึ่งครั้งในสามครั้ง ซึ่งรวมการตรวจหลอกด้วยหนึ่งครั้ง หรือตอบไม่ถูกต้องเลย ให้ทำการตรวจซ้ำใหม่ที่ตำแหน่งเดิม ข้อพึงระวังผู้ป่วยที่มีเท้าบวมหรือเท้าเย็น อาจให้ผลตรวจผิดปกติได้ ถ้าทำการตรวจซ้ำแล้ว ผู้ป่วยยังคงตอบการรับความรู้สึกได้ถูกต้องเพียงหนึ่งครั้งในสามครั้ง หรือไม่ถูกต้องเลยเช่นเดิม แสดงว่าเท้าของผู้ป่วยมีการรับความรู้สึกผิดปกติ ทำการตรวจให้ครบทั้งสามตำแหน่ง ทั้งสองข้าง โดยไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับตำแหน่งที่ตรวจเหมือนกันสองข้าง ตำแหน่งที่ตรวจคือที่ฝ่าเท้าสามจุด จุดตรวจของเท้าแต่ละข้างได้แก่ หัวแม่เท้า metatarsal head ที่หนึ่ง และที่ห้า ถ้าตำแหน่งที่จะตรวจมี callus แผลเป็นให้เลี่ยงไปตรวจบริเวณใกล้เคียง การตรวจพบการรับความรู้สึกผิดปกติแม้เพียงตำแหน่งเดียว แปลผลว่าเท้าของผู้ป่วยสูญเสีย protective sensation ข้อควรรู้ ถ้าผู้ป่วยไม่รู้สึกขณะทดสอบแสดงว่า protective sensation loss มีความเสี่ยงต่อการเกิดแผลที่เท้า โดยที่ผู้ป่วยไม่รู้ตัวหนึ่งจุด จะมีโอกาสจะเกิดแผลที่เท้าถึง สิบ เท่า และมีโอกาสถูกตัดเท้าถึง สิบเจ็ด เท่า Monofilament แต่ละอันไม่ควรใช้ตรวจผู้ป่วยต่อเนื่องกันเกินกว่า สิบ ราย ผู้ป่วย หนึ่ง รายจะถูกตรวจประมาณ สิบ ครั้งโดยเฉลี่ย หรือเกินกว่า หนึ่งร้อย ครั้งในวันเดียวกัน ควรพักการใช้ Monofilament อย่างน้อยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ Monofilament คืนตัวก่อนนำมาใช้ใหม่ ขั้นตอนที่ หก ตรวจการไหลเวียนเลือดที่ขา ซักประวัติปวดน่องเวลาเดิน หายปวดเมื่อหยุดพัก ผิวบาง ผิวสีคล้ายเป็นลายลาย ขนที่เท้าหรือขาน้อยหรือร่วงหมด เช่น ที่โคนนิ้วหัวแม่เท้าไม่มีขน เล็บหนาตัว นิ้วและเท้าเย็น เท้าจะเย็นอุณหภูมิเท้าสองข้างไม่เท่ากัน เท้าซีดเมื่อยกขาสูง เท้าแดงเมื่อห้อยขาต่ำ Capillary refill นานกว่า สอง วินาที ชีพจรเบาหรือคลำไม่พบ คลำชีพจรหลังเท้า dorsalis pedis artery คลำชีพจรหลังข้อเท้าด้านใน posterior tibial artery การตรวจวินิจฉัย พี เอ ดี การตรวจด้วยวิธี Ankle Brachial Index เอ บี ไอ คือการวัดความดันโลหิตที่แขนทั้งสองข้างและขาทั้งสองข้าง แล้วนำเปรียบเทียบกัน ปกติความดันที่ขาจะสูงกว่าที่แขน ค่าปกติอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดสาม ประเมินความเหมาะสมของรองเท้าที่ผู้ป่วยสวม รองเท้าที่ดีใส่แล้วต้องรู้สึกสบาย รองเท้าที่ดีคือเท้าต้องไม่มีแผล ประเมินการมองเห็นและการดูแลตนเอง ตรวจลักษณะการเดิน ลักษณะการลงน้ำหนัก ให้ความรู้ในเรื่องการตรวจและการดูแลเท้าด้วยตนเอง